สวัสดีทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรานะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาลัคนาราศีกุมภ์สำหรับเดือนกันยายน 2568 กันแบบเจาะลึกทุกมิติเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนที่ของดาว การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ สิ่งของนำโชค เลขนำโชค และวิธีเสริมดวงให้ชีวิตก้าวหน้ายิ่งใหญ่สำหรับลัคนาราศีกุมภ์ตามจันทรคติไทย คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคม ชาวกุมภ์เป็นคนที่มีลักษณะเด่นคือความคิดสร้างสรรค์ ความเป็นอิสระ และวิสัยทัศน์ที่ก้าวหน้า เหมือนนักประดิษฐ์ที่เปลี่ยนแปลงโลกด้วยไอเดียใหม่ๆ วันนี้เราจะมาดูกันว่าราศีกุมภ์ในเดือนกันยายน 2568 จะมีอะไรรออยู่บ้าง พร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่การเคลื่อนที่ของดาว ซึ่งเป็นหัวใจของโหราศาสตร์เลยนะคะ ในเดือนกันยายน 2568 ดาวยูเรนัส ดาวประจำราศีกุมภ์ จะอยู่ในตำแหน่งที่ส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์และการเปลี่ยนแปลง ทำให้ชาวลัคนาราศีกุมภ์ รู้สึกถึงพลังแห่งนวัตกรรมและการก้าวไปข้างหน้า นอกจากนี้ ดาวพฤหัสบดีในราศีมิถุน จะช่วยกระตุ้นโอกาสในด้านการสื่อสาร และการสร้างเครือข่าย แต่ระวังความใจร้อน หรือการเปลี่ยนแปลงที่เร็วเกินไปในบางวันนะคะ เคล็ดลับ วันที่ 25 ถึง 27 กันยายน ดวงจันทร์ในราศีเมษจะช่วยให้คุณใช้ความคิดสร้างสรรค์เพื่อสร้างโอกาสใหม่ๆ ค่ะ มาดูเรื่องการงานกันบ้างค่ะ เดือนนี้ชาวลัคนาราศีกุมภ์มีโอกาสได้เงินจากงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม เช่น การพัฒนาโปรเจกต์ใหม่ การค้าขายที่เน้นไอเดียแปลกใหม่ หรือการลงทุนในสิ่งที่ก้าวหน้า เหมือนนักประดิษฐ์ที่เปลี่ยนไอเดียให้เป็นโชคลาภ แต่ระวังค่าใช้จ่ายจากความเสี่ยงหรือการตัดสินใจที่เร็วเกินไปในช่วงต้นเดือน แนะนำให้ตรวจสอบรายละเอียดการเงินให้ดี โดยเฉพาะช่วงวันที่ 15-17 กันยายน ซึ่งเหมาะกับการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ค่ะ เคล็ดลับ เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้สำหรับโอกาสที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และการก้าวไปข้างหน้านะคะ ในด้านการงาน เดือนนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกุมภ์จะได้แสดงความสามารถด้านความคิดสร้างสรรค์และวิสัยทัศน์ คุณอาจได้รับมอบหมายงานที่ต้องใช้ไอเดียแปลกใหม่ เช่น การพัฒนาโปรเจกต์ที่ก้าวหน้า การค้าขายที่เน้นนวัตกรรม หรือการนำทีมด้วยมุมมองใหม่ๆ เหมือนนักประดิษฐ์ที่นำพาการเปลี่ยนแปลง แต่ระวังความคิดที่ล้ำเกินไปที่อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดกับทีมในช่วงต้นเดือน แนะนำให้สื่อสารอย่างชัดเจนและฟังความเห็นผู้อื่นค่ะ เคล็ดลับ วันที่ 25-27 กันยายน เหมาะกับการนำเสนอผลงานหรือเริ่มโปรเจกต์ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่ะ สำหรับความรัก คนโสดชาวลัคนาราศีกุมภ์ มีโอกาสเจอคนที่เข้ากันได้จากสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับความคิดสร้างสรรค์หรือการเปลี่ยนแปลง เช่นงานสัมมนาที่เกี่ยวกับนวัตกรรม การพบปะในวงสนทนาที่มีวิสัยทัศน์ หรือการเชื่อมต่อในช่วงปลายเดือน คนที่เข้ามาจะชื่นชมความเป็นอิสระและไอเดียของคุณ เหมือนคู่หูที่พร้อมสร้างสิ่งใหม่ๆ ด้วยกัน ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์จะเต็มไปด้วยความตื่นเต้น จากการแบ่งปันไอเดียและเป้าหมาย แต่ระวังความต้องการอิสระที่มากเกินไปในช่วงต้นเดือนนะคะ เคล็ดลับ วันที่ 25 กันยายน เหมาะกับการชวนคนรักไปทำกิจกรรมที่กระตุ้นความคิด เช่นออกแบบโปรเจกต์ร่วมกัน หรือพูดคุยเรื่องอนาคตค่ะ ในส่วนของสุขภาพ เดือนนี้ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ต้องระวังความเครียดจากความคิดที่ล้ำหน้าเกินไป หรือการทำงานหนัก โดยเฉพาะอาการปวดศีรษะ หรือปัญหาเกี่ยวกับระบบประสาท แนะนำให้ฝึกผ่อนคลาย เช่นการทำสมาธิ หรือการพักสมองด้วยกิจกรรมที่สนุกสนานค่ะสำหรับร่างกาย ลองออกกำลังกายที่ช่วยกระตุ้นพลัง เช่นการเต้น หรือกีฬาที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เพื่อรักษาความสมดุลและเติมพลังให้ตัวเองค่ะ เคล็ดลับ วันที่ 24 ถึง 26 กันยายน เหมาะกับการเริ่มต้นดูแลสุขภาพด้วยวิธีที่กระฉับกระเฉงและสนุกสนานค่ะ มาถึงสิ่งของนำโชคกันค่ะ เดือนนี้แนะนำให้พกหินอะความารีนหรือเครื่องประดับสีฟ้าอ่อน เพื่อเสริมความคิดสร้างสรรค์และความเป็นอิสระ สีนำโชคคือสีฟ้าอ่อนและสีเงิน ซึ่งจะช่วยให้คุณรู้สึกมีพลัง เหมือนนักประดิษฐ์ที่พร้อมเปลี่ยนแปลงโลก เคล็ดลับ สวมใส่เสื้อผ้าสีฟ้าอ่อนในวันที่ต้องนำเสนอไอเดียหรือเจรจาเพื่อเพิ่มความมั่นใจค่ะสำหรับการเสริมดวง แนะนำให้ทำบุญเกี่ยวกับนวัตกรรมหรือความก้าวหน้า เช่นบริจาคสิ่งของที่ช่วยพัฒนาการศึกษา สนับสนุนโครงการที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี หรือทำบุญกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลง เพราะดาวยูเรนัสสนับสนุนความคิดสร้างสรรค์และความก้าวหน้าค่ะ อีกวิธีคือจุดเทียนสีฟ้าอ่อนในคืนพระจันทร์เต็มดวงวันที่ 4 กันยายน พร้อมตั้งจิตอธิษฐานเพื่อความสำเร็จและโชคลาภ เคล็ดลับ วางของตกแต่งสีฟ้าอ่อนหรือภาพที่เกี่ยวกับนวัตกรรมในบ้านหรือที่ทำงาน เพื่อรับพลังแห่งความก้าวหน้าค่ะ ในด้านโชคลาภและโอกาสพิเศษ เดือนนี้ ชาวลัคนาราศีกุมภ์จะพบโอกาสจากงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรม เช่นการได้งานที่เน้นไอเดียใหม่ๆ การค้าขายที่เน้นความก้าวหน้า หรือการพัฒนาโปรเจกต์ที่เปลี่ยนวงการ เหมือนนักประดิษฐ์ที่สร้างโอกาสจากวิสัยทัศน์ วันที่ 25-27 กันยายน เป็นช่วงที่ดวงโชคลาภโดดเด่น อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเงิน หรือการได้รับการสนับสนุนจากผู้ที่มีวิสัยทัศน์เหมือนกัน เคล็ดลับ ลองทำสิ่งที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เช่นนำเสนอไอเดียใหม่ หรือลองโอกาสที่ก้าวหน้าในช่วงนี้เพื่อเสริมโชคค่ะ เลขนำโชคของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนนี้คือ 5 7 และ 11 เลขเหล่านี้จะช่วยเสริมความคิดสร้างสรรค์และโชคลาภค่ะ เคล็ดลับ ใช้เลขเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เช่นเลือกเบอร์ที่มีเลข 7 หรือทำนัดในวันที่ลงท้ายด้วยเลข 5 ค่ะ สุดท้าย คำแนะนำประจำราศีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ เดือนนี้เป็นช่วงที่คุณต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์และความเป็นอิสระให้เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยให้ความใจร้อน หรือความคิดที่ล้ำเกินไปมาขัดขวางโอกาส ดาวยูเรนัสจะช่วยให้คุณสำเร็จถ้าคุณกล้าคิดนอกกรอบ และสื่อสารอย่างชัดเจนค่ะ มนต์จันทราแนะนำจงเป็นนักประดิษฐ์ที่เปลี่ยนแปลงโลกด้วยไอเดีย แต่รู้จักรักษาความสมดุลเพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะ กับดวงชะตาลัคนาราศีกุมภ์ในเดือนกันยายน 2568 หวังว่าทุกคนจะได้แรงบันดาลใจและพลังบวกจากมนต์จันทรานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องเจาะลึกชะตามนต์จันทรา มีคำถามหรืออยากให้ทำนายอะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ